บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท นิทานก่อนนอนวันนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปเมืองไพศาลี พระเจ้าพิมพิสารจัดการบูชาใหญ่ ไปส่งลงน้ำถึงคอ และทางเมืองไพศาลีก็จัดการบูชาใหญ่ มีการปราบพื้นที่ทั้งสองฝั่ง8 โยชน์ โรยดอกไม้5 สีแค่เข่า แล้วก็พากันจัดฉัตรให้มีการบูชากันหนัก และเวลาที่พระเจ้าทรงเหยียบพื้นธรณี เมืองไพศาลีคือฝั่งโน้นเป็นครั้งแรกฝนตกหนัก บรรดาพระสงฆ์นั่งประชุมกันว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆเราอยู่กับท่านมาปีเศษ ยังไม่เคยเห็นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์แสดงปาฏิหาริย์อย่างคราวนี้เป็นอัศจรรย์มาก ต่างคงต่างชมกันอย่างปากเปียกปากแฉะ ก็รวมความว่าเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายนั่งประชุมกันถึงความมหัศจรรย์อย่างนั้น องค์สมเด็จพระทรงทันทราบหมดทุกอย่าง ได้ยินหมด สมเด็จพระบรมสุคตจึงมาพิจารณา ว่าถ้าเราไปเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังเธอจะมีประโยชน์กับพวกเธอบ้างไหม ก็ทราบว่าเมื่อคุยจบเล่าเรื่องนี้จบอานิสงส์จบเหตุนะ บรรดาท่านที่ฟังอยู่ทั้งหลายเหล่านั้น จะได้อย่างน้อยได้พระโสดาบันถึงอรหันต์ เมื่อเห็นว่าประโยชน์มีองค์สมเด็จชินสีก็ทรงเสด็จไป เมื่อเข้าไปใกล้ถึงที่นั่นแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็ปูอาสนะคือปูผ้าอาราธนาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วประทับนั่ง โดยจริยาของพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ต้องทำตาม ท่านรู้ทุกอย่างแต่ก็ต้องถาม ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอนั่งคุยกันเรื่องอะไร บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายก็กราบทูลให้ทรงทราบ สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่เขาปราบทางให้ราบเรียบก็ดี โปรยดอกไม้5 สีก็ดีก้านร่มก็ดี เวลาเหยียบแผ่นดินฝั่งโน้นฝนตกก็ดี อันนี้ไม่ใช่บารมีที่ตถาคตบำเพ็ญบารมีมาเต็มและเป็นพระพุทธเจ้า และก็ไม่ใช่อานุภาพของเทวดาหรือพรหมหรือนาคบันดาล แต่ว่าเป็นผลความดีในกาลก่อนก่อนของตถาคต ที่ทำบุญนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ว่ามีผลมาก เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสอย่างนี้แล้วก็ทรงหยุดอยู่ ทางนี้เป็นลีลาขององค์สมเด็จพระบรมครู ถ้าไม่มีใครอาราธนาให้เล่าต่อไปท่านก็ไม่เล่าอันนี้ต้องฟังให้ดีนะครับ ฟังให้ดีแล้วก็จำไว้ด้วย ว่าคนถ้าเขาไม่มีศรัทธาให้เราพูดเราจงอย่าพูด ถ้าพูดไปหน่อยหนึ่งไม่ทันจบเขาไม่สนใจฟังเลิกมันซะเลย อย่าไปพูดให้มันเหนื่อยในเมื่อเขาไม่สนใจฟัง ต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้า ในเมื่อพระเจ้าตรัสอย่างนั้นแล้วบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงอาราธนาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ให้ทรงตรัสเรื่องราวความเป็นมา ท่านจึงทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนนี่ที่ในเมืองตักศิลาในสมัยนั้นมันคนละสมัยกับสมัยที่พระองค์อยู่นะสมพระองค์เองอยู่เมืองตักศิลา เวลานั้นเป็นพระโพธิสัตว์ ยังไม่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพราหมณ์มีชื่อว่าสังขะ แล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าสุสีมะต่อมาสุสีมะโตอายุ16 ปี ก็อยากจะเรียนไตรเพทเพราะพราหมณ์นี่เขาถือว่าเรียนไตรเพทแล้วก็ถ้าจบเป็นพราหมณ์ชั้นดี ก็เหมือนกับพระเราเรียนจบพระไตรปิฎก พ่อก็บอกว่ามีพราหมณ์เป็นเพื่อนของพ่อที่อยู่ในเมืองเขาเก่งมาก ก็พาก็ไปหาเพื่อนของพ่อที่เป็นพราหมณ์ เพื่อนของพ่อที่เป็นพราหมณ์ก็ดีมากรู้เป็นลูกของเพื่อนเขาเต็มใจสอนด้วยความเต็มใจ ท่านสุสีมะเรียนไม่ช้าไม่นานเรียนจบเร็วมีความฉลาดมาก เพื่อนของพ่อดีใจมากรักมาก แต่ว่าท่านสุสีมะเป็นคนมีปัญญาสูงบารมีเต็ม เมื่อเรียนไตรเพทจบก็มาใคร่ครวญ ว่าความรู้ที่เราเรียนนี่มันได้แต่ในเบื้องต้นกับท่ามกลางเห็นเท่านั้นเอง เห็นเบื้องต้นกับท่ามกลางแต่ไม่เห็นที่สุด ญาติโยมพุทธบริษัทเข้าใจไหม และเพื่อนภิกษุสงฆ์สามเณรที่รักเข้าใจไหม เบื้องต้นคือการเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา ท่ามกลางคือการเกิดเป็นพรหม ที่สุดนั่นหมายความหนีการจากการเกิดต่อไปคือนิพพาน วิชาของพราหมณ์ไม่มี ท่านสุสีมะพิจารณาใคร่ครวญแล้วใคร่ครวญอีกมันไม่ถึงที่สุดมองไม่เห็นที่สุดว่ามันจะไปจบชีวิตเมื่อไหร่ นั่นหมายความไอ้เกิดแก่เจ็บตายมันน่าเบื่อเราไม่ควรจะเกิดแก่เจ็บตายต่อไป มันควรความรู้ที่เราเรียนควรจะพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตาย จริงก็ไปถามอาจารย์ ท่านลุงครับ ความรู้ที่ศึกษาเนี่ยผมมองเห็นแต่เบื้องต้นกับท่ามกลาง แต่ก็ไม่เห็นที่สุด พอจะเข้าใจในที่สุดไหมครับพอจะสอนผมได้ไหม ท่านพ่อบุญธรรมหรือท่านลุงก็บอกว่าฉันก็เห็นแค่นั้นเหมือนกัน เห็นได้แค่เบื้องต้นกระทั่งกลางที่สุดก็มองไม่เห็น ท่านสุสีมะก็ถามว่าใครครับที่จะเห็น ท่านเพื่อนของพ่อก็เลยบอกว่าเอางี้ดิฤาษีในป่า ฤาษีในป่าเห็นที่สุด ท่านสุสีมะก็ลาไปหาฤาษีในป่า แต่ความจริง พราหมณ์เขาคิดว่าเป็นฤาษีแต่ความจริงเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเวลานั้นพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก เพราะเป็นเวลาว่างจากพระพุทธเจ้า เมื่อสิ้นศาสนาพระเจ้าองค์หนึ่งก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้าบรรลุขึ้นมา ไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าถามถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติ ให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย พระปัจเจกพุทธเจ้าบอกคณะของเรามี คณะของเราทุกคนเนี่ยศึกษาถึงที่สุดด้วยกันทั้งหมด แล้วเมื่อศึกษาถึงที่สุดแล้วต่อไปขึ้นชื่อว่าการเกิดแก่เจ็บตายจะไม่มีอีกมีแต่ความสุข มีชีวิตอยู่ก็มีความสุขตายไปแล้วก็พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายต่อไป ท่านสุสีมะก็ขอศึกษา บรรดาพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นอาวุโสก็บอกว่าศึกษาได้ที่นี่ไม่หวง ใครอยากจะศึกษาได้ก็ขอเรียนเดี๋ยวนั้น ถ้าบอกเรียนเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอก เพราะแต่งตัวไม่เหมือนกัน คนจะเรียนวิชานี้ต้องแต่งตัวเหมือนกันถ้าแต่งตัวไม่เหมือนกันเรียนไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสุสีมะศึกษาวิชาของพราหมณ์ แต่งตัวแบบพราหมณ์ พระปัจเจกพุทธเจ้ายังถือว่าเป็นความรู้ที่ต่ำแต่พราหมณ์ทะนงตนว่าเป็นพวกพรหม เป็นเพศที่สูงเป็นตระกูลที่สูงมานะมันยังมีอยู่ ท่านยังแก้มานะว่าต้องแต่งตัวเหมือนกันดูที่เขาจะยอมหรือไม่ยอม แต่ความจริงพระปัจเจกพุทธเจ้าก็คล้ายคลึงพระพุทธเจ้านะอย่าลืม มีกำลังสูงกว่าพระอรหันต์มาก เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง แต่ว่าไม่สอนใครเป็นสาธารณะต้องการเฉพาะคนที่มีศรัทธาไปหาท่าน เมื่อท่านสุติมะฟังแล้วก็ตั้งใจเอ้า บวชก็บวชแต่งตัวเหมือนกันท่านกับปลงผมนุ่งสบงทรงจีวรเหมือนกันพระปัจเจกพุทธเจ้าจัดหามาให้ แล้วก็ตั้งใจศึกษาในที่สุดไม่ช้าใช้เวลาไม่กี่วันท่านก็บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่ว่าการเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าของท่านนั้นก็เป็นไม่นานอีกเหมือนกัน อยู่ไม่นานไม่สักกี่วันนัก แล้วก็เห็นจะประมาณสักเดือนจะได้มั้งท่านก็ต้องนิพพาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าบอกกรรมประเภทหนึ่งที่ทำให้อายุสั้นจะต้องนิพพานมาถึงท่านท่านก็ต้องนิพพาน กรรมประเภทนั้นก็คืออำนาจของอกุศลกรรม ที่มีโทษปาณาติบาตมาตั้งแต่ครั้งอดีตชาติมันเข้ามาตามทัน ท่านพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงนามว่าสุสีมะนิพพานแล้วบรรดาพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายกับชาวเมือง ก็พากันทำฌาปนกิจเผาศพท่านแล้วก็สร้างสถูป สร้างเจดีย์เหมือนรูปบาทคว่ำบรรจุกระดูกของท่านต่างคนต่างไหว้บูชา ในเวลานั้นปรากฏสังฆพราหมณ์ เห็นลูกชายไปนานก็คิดถึง ก็ไปหาเพื่อนถามว่าเพื่อนลูกชายอยู่หรือเปล่า เพื่อนก็บอกว่าเขาเรียนจบแล้วเขาไม่พอใจเขาไม่เห็นที่สุดก็ขอไปเรียนกับฤาษีในป่า ท่านก็ไปที่เมืองพาราณสีไปจากเมืองตักศิลาไปเมืองไผ่สลีนะ คิดว่าคนแถวนั้นอาจจะรู้เรื่องบ้างเห็นคนเขาชุมนุมกันมีการบูชาทำบันทึกทักษิณเวียนเทียนพระสถูป ก็เข้าไปถามคิดว่าคนแถวนั้นคนนี้ข่าวลูกชายเราบ้าง ก็ไปถามว่านี่พ่อทั้งหลายแม่ทั้งหลาย ได้ยินข่าวสุสีมะมานพมานี่บ้างไหม คนทั้งหลายเหล่านั้นทำไมเขาจะไม่รู้ล่ะกำลังเวียนเทียนพระสถูปของท่าน โอ้สุสีมะน่ะหรือท่านสุสีมะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ายังหนุ่มเด็กมาก อายุประมาณ 16-17 ปี แต่ความดีของท่านมีมากแต่กรรมบางอย่างทำให้ท่านต้องนิพพานเสียแล้ว พวกข้าพเจ้ากำลังเวียนเทียนกับท่านเนี่ยทำฌาปนกิจเสร็จก็ทำสถูป ใช้เครื่องประดับแล้วก็เวียนเทียนบูชาความดีของท่านสังฆพราหมณ์ได้ยินอย่างนั้นก็ร้องไห้แง่แง่แง่ ก็ร้องไห้เสียใจมาก เขาบูชากันนี่ท่านเดินทางไม่มีอะไร ก็เลยเอาผ้าขาวม้าของท่านที่ไปนั่นแหละ ไปกอบทรายข้างนอกใส่ผ้าขาวม้าห่อมาก็โปรยปลายทาง ทำให้ทางข้างๆพระสถูปนั้นราบเรียบคือขนทรายมาใช้ผ้าขาวม้าห่อไม่มีอะไรจนทางเรียบพอใช้ได้จะให้มันดีบนถนนนั้นไม่ได้ แล้วไปเอาต้นไม้ที่มีดอกมาปลูกข้างๆแล้วก็เอาน้ำมารดต้นไม้ มันมีอะไรทำธงก็ผ้าฉัดผ้าขาวม้านี่ ทำธงขึ้นไปปักบนยอดมีร่มอยู่อันหนึ่งเข้าไปกลางบนยอดพระสถูป อย่านึกว่าพระสถูปแหลมเปียบยังจะดีไม่ใช่นะรูปบาทคว่ำขึ้นไปได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา จึงได้ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตทำบุญเล็กน้อยเท่านี้เป็นปัจจัยให้ได้การบูชาในสมัยนี้ คือที่พระเจ้าพิมพิสารบูชาก็ดี พระเจ้าเมืองไผ่สาลีบูชาก็ดี นาคคนธรรพ์เทวดาพรหมบูชาเป็นการใหญ่ยกฉัตรกันทั่วจักรวาลก็ดี เป็นบารมีในสมัยที่ตถาคตเป็นสังฆพราหมณ์ บูชาท่านสุสีมะพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านกล่าวเป็นอย่างอย่างว่าการที่เขาปราบพื้นที่ให้เรียบ8 โยชน์ อานิสงส์มาจากการเกลี่ยทรายเอาทรายมาโปรยปลายทำให้ทางข้างๆพระสถูปเรียบพอใช้ได้ ท่านบอกอานิสงส์นี้เป็นปัจจัยเขาปราบทางให้เรียบ8 โยชน์ที่ตถาคตจะเดินไป แล้วก็อาศัยที่เอาต้นไม้ดอกมาปลูกข้างๆสถูปเป็นการบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าที่มีนามสุสีมะ ก็เป็นเหตุให้สองฝั่ง เขาเอาดอกไม้5 สีมาโปรยปลายในระหว่างทาง สูงประมาณเข่าที่เราตถาคตเดินไป การที่เขาจัดฉัตรให้แก่ตถาคตก็ดีคือร่มให้กับบรรดาพระสงฆ์ก็ดีเพราะอานิสงส์ที่ตถาคตจัดร่มเอาไปกางไว้บนยอดพระสถูป การที่เขาจัดธงทิวปากเรียงรายตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางทั้งสองฝั่ง และเทวดาและพรหมนาคจัดธงปัตตาจัดธงแก้วมณีแก้วประพันธ์ ธงพิเศษนั่นก็เพราะอาศัยผ้าขาวม้าที่เราไปทำธงบนยอดพระสถูป การที่ตถาคตเหยียบเมืองไผ่สาลีเป็นวาระแรกที่เท้าถึงฝนตกใหญ่ก็เป็นปัจจัยจากการนำเอาน้ำมารดต้นไม้ที่เป็นไม้ดอก เป็นปัจจัยฝนตกใหญ่อันนี้ละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายให้ญาติโยมพุทธบริษัทฟังของท่านแล้วก็จำให้ดีว่าการบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีถ้าเล็กน้อยมันมีอานิสงส์มากอย่างนี้ แต่ว่าเราจะต้องบูชากันด้วยศรัทธาแท้ ทั้งนี้เพราะอะไรคือคนที่ทำถ้าทุกท่านที่ทำจริงๆเป็นพวกมีปัญญาบารมี ถ้าท่านไม่มีปัญญาบารมีท่านทำไม่ได้ถ้ามีปัญญาบารมีบารมีเดียว เป็นบารมีครอบจักรวาลฉะนั้นขอทุกท่าน เมื่อมีความดีจงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็มเพราะเกลือจะไปอยู่กับส้มเกลือก็เค็มเกลืออยู่กับน้ำตาลเกลือก็เค็มขอพวกท่านทั้งหลายที่มีความดีแล้วจงรักษาความดีเหมือนเกลือรักษาความเค็ม อย่าให้ความดีถอยไปเวลาหมดแล้วนี่ก็รับ เมื่อพระเจ้าพูดเล่าเรื่องนี้จบบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งหมด ที่เป็นปุถุชนก็บรรลุพระโสดาบันบ้างสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์ก็บ้างเป็นแถว เมื่อเรื่องจบแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนกับเพื่อนภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี